เส้นทางประชามติมันขัดแย้งกันอยู่ระหว่างรัฐบาลเพื่อไทยและก้าวไกลครับ
เออ
ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ key point สามสี่ประเด็น
มีอะไรบ้างหนึ่งรัฐบาลและก็เพื่อไทยเลือกแก้พรบประชามติก่อนทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญครั้งแรก
ประเด็นแรก ถูก
แก้ก่อนซึ่งจะเข้าครม.พรุ่งนี้
แก้ก่อนประชามติก่อนเพื่อไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เสียงของผู้ลงคะแนนน้อยกว่าเดิม
คือถ้าไม่แก้พรบประชามติเนี่ยโอ้ยากเหมือนกันนะ
อ่า
ถ้ากับว่าต้องยืดเวลาการจัดออกเสียงประชามติออกไปแน่นอนฮะเพราะมันเริ่มที่จะแก้พรบประชามติทุกอย่างไทม์ไลน์ต่างๆก็ยืดไปไอ้นี่
นี่ครับ
key point สำคัญ
โอ้ยยืดเวลา
ประชามติยืดไปและตามด้วยอะไรยืดไปนะฮะ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ยื้อออกไป
ยืดไปไงอ่ะฝ่ายค้าน
ชัยธวัฒน์
อย่างคุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลมองว่ายังไง
ชัยธวัฒน์ออกมาส่งสัญญาณ
ครับ
บอกว่าเห็นสัญญาณบางอย่างที่จะยื้อแล้วนะ
<laughs>
ยื้ออะไรยื้อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
จึงขอให้รัฐบาลเร่งส่งร่างประกบภายในเดือนพฤษภาคม
อืม
เพื่อให้ทันการประชุมรอบหน้าประเด็นต่อมาไอ้คำถามที่ทำประชามติคืออะไร
คืออ๋ออ่าอันนั้นอีกชั้นนึงนะ
อ่าอ่า
คือหลังจากแก้แล้วคำถามอีก
ใช่ระหว่างของเพื่อไทยกับก้าวไกลต่างกันและเป็นแท็กติกครับเอามามาดูพี่
คำถามของรัฐบาล
รัฐบาลท่านเห็นชอบหรือไม่
เออ
ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไข หมวดหนึ่ง
บททั่วไป
และหมวดสอง
พระมหากษัตริย์อันนี้ชัดเจนมากตรงตรงชัดเจนมาก
นี่ ตรง
ส่วนของก้าวไกลท่านเห็นชอบหรือไม่
เออ
ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เออ
โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ
เออ
โอ้ยผมว่าเนี่ยแค่นี้ก็เถียงกันเถียงกันสว่างแน่นอน
แท็กติกก้าวไกลจึงเสนอบอกว่าเอ้ยถ้าถ้าถ้าตั้งคำถามพ่วงไปแบบนั้นตั้งคำถามแล้วมีติ่งอ่ะ
เออ
สองคำถามมันจะทำให้คนลงคะแนนเนี่ยกังวลเพราะไม่รู้จะลงยังไงแต่ถ้าลงแบบนี้ <laughs> ง่าย
อันนี้ง่ายอยู่ไหมตรงอันนี้ก็เขียนกว้าง
เออคุณรู้เทคนิคหรือยัง
นี่คือกระดุมเม็ดแรกที่จะนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
ฉบับใหม่
ครับ
เออ
รอบนี้เขาบอกว่าตกผลึกร่วมกันและรัฐบาลกำลัง ทำเรื่องหนึ่งครับนำทั้งก้าวไกลนำทั้งเพื่อไทยนำทั้งร่างของรัฐบาลมาผสมผสานรวมกันเป็นหนึ่งครับ
แต่หัวใจสำคัญของเพื่อไทยและก้าวไกลก็อีกหลายพรรคเนี่ย
อืม
มันอยู่ที่คำถามในประชามติว่าจะถามยังไง
อ่า เดี๋ยวเราจะขยายผลนี่คือ
นั่นแหละ
ร่างที่เป็นสาระสำคัญของพรบออกเสียงประชามติฉบับที่พศที่แก้ไข
เออ ครับ
แก้รอบนี้มีทั้งหมดหกประเด็นครับ
หกประเด็นนะ
หกประเด็น
อันแรกเลย
หนึ่งกำหนด วันเลือกตั้งสสใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปหรือมีการกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่นเนี่ยให้รวมไปในวันที่ทำประชามติด้วย
อ๋อเขียนเลยเหรอลูก
พูดง่ายๆคือไม่ต้องการใช้เงินมากอาศัยเหตุ
เออ
แห่งการเลือกตั้งประกบเลย
อ๋อทีเดียวเพราะครั้งหนึ่งก็ทำสามพันกว่าล้านใช่ไหม
อ่า ใช่
โอเคครับ
ต่อมา กำหนดให้การออกเสียงกระทำโดยการใช้บัตรออกเสียงหรือโดยวิธีการอื่นหรือโดยวิธีการใดก็ได้ที่จะทำแม้แต่การส่งทางไปรษณีย์
อืม ครับ
สามกำหนดให้การออกเสียงถือว่ามีข้อยุติในการจัดทำประชามติให้ถือเสียงข้างมาก ของผู้ออกมาใช้สิทธิ์
เดี๋ยวนะตรงตรงนี้สำคัญนะครับให้อะไรนะ
นี่
กำหนดอะไร
ให้ถือเสียงข้างมากของผู้ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียง
ผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์นะ
ไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์แล้วครับ
เพราะเขาห่วงกันมากว่าถ้าอิงตามผู้มีสิทธิ์เนี่ย
เออ
กลัวคนมาใช้ประชามติเนี่ยไม่ถึงครึ่ง
ใช่
ไม่เอาเวลาตอนเลือกตั้งที่ผ่านมาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยสี่สิบสองล้านคนประชากรหกสิบหกมีสิทธิ์เลือกตั้งสี่สิบสองเพราะต้องครึ่งหนึ่งของสี่สิบสองไงของเดิมนะแต่แก้ใหม่
อ่า ถูกต้อง อ่ะ ให้มีได้ถือเสียงข้างมากของผู้มาออกสิทธิ์และ ต้องมีเสียงมากกว่าหรือว่าเสียงสูงกว่า
สูงกว่า
คะแนนที่ไม่แสดงความคิดเห็นในการจัดทำประชามติ
ไอ้นั้นพอฟังพอไอ้นั้นพอฟังได้แต่ว่าการปรับแกนสำคัญของจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาเหลือผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยเพื่ออันนี้อันนี้ปรับเยอะ
อ่า อ่า นี่แปลเทคนิคง่ายๆคืออาศัยข้อเสนอตามร่างของก้าวไกลมาประกบเลย
เออ
แต่นั่นไม่พอครับ
เออ
ต่อมากำหนดให้กกตเผยแพร่กระบวนการขั้นตอนของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงได้รับการแต่งตั้งอย่างทั่วถึง
กกต ครับ
และ ให้จัดทำประชามติทั้งเห็นชอบและไม่เห็นชอบ กำหนดให้การออกเสียงใช้เขตประเทศเขตจังหวัดเขตอำเภอเขตเทศบาลหรือเขตอื่นเขตใดก็ได้
อืม อันนี้ อันนี้เหมือนเดิม
นะกำหนดให้การออกเสียงหากพื้นที่ใดมีการเลือกตั้งสสใหม่ให้เป็นการเลือกตั้งทั่วไป ให้มาออกเสียงได้เลยครับนี่คือหกสาระของร่าง
ครับ อืม
เราได้ข้อมูลนี้ลึกลับจากทำเนียบมาสาระที่จะเข้าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะอ้าวหัว
แล้วร่างที่แก้ไขสำคัญอยู่ไหนนี่พี่วี
มาตราหกกับมาตราสิบสามอ่า
มาตราหกให้ยกเลิกความในมาตราสิบสาม
ครับของพรบ
และใช้ใหม่ก็คือ การออกเสียงที่จะถือว่ามีข้อยุติในเรื่องการทำประชามติเนี่ยคือข้อเมื่อกี้
อืม
ให้ถือเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียง โดยคะแนนเสียงข้างมากต้องมีจำนวนเกินกึ่งหนึ่ง
นี่ไง นี่ไงหัวใจสำคัญอยู่นี่แหละ
ไปแก้ไปแก้สองชั้นประชามติ
นั่นแหละสองชั้นน่ะ
ของผู้มาออกเสียงและต้องสูงกว่าคะแนนเสียงที่ไม่แสดงความเห็นหรือเจตนาใดๆในเรื่องของการทำประชามติเลย
เพราะอย่างที่บอกตลอดว่าที่กลัวประชามติไม่ผ่านก็คือไอ้สองชั้นเกินครึ่งสองชั้นนี่แหละ
นี่เราไปดูตรงนี้นะถ้าเป็นแบบนี้ประชาเดิมทีการเลือกตั้งปีหกพี่วี
ครับ
ยอดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดห้าสิบสองล้านคน
อ๋อ
แยกเป็นผู้เกิดระหว่างเนี่ยระหว่างปีสี่เจ็ดถึงปีสี่แปดอ่ะผู้มีอายุสิบแปดปีเนี่ยล้านคน
อ๋อห้าสิบสองล้านคนไม่ใช่สี่สิบสองห้าสิบสองล้านคน
ห้าสิบสองล้านคนเกิดระหว่างปีศูนย์หกจนถึงปีสองหกเนี่ยอายุสี่สิบถึงหกสิบ ยี่สิบกว่าล้านคน
ครับ
เกิดระหว่างปีสองเจ็ดถึงสี่หกอายุยี่สิบถึงยี่สิบเก้า สิบเจ็ดล้านคน
ครับ
เกิดระหว่างปีสองสี่เก้าหนึ่งถึงสองห้าศูนย์ห้าอายุหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้าคือรุ่นพี่วีเนี่ย
อืม
เก้าล้านสามคน
รุ่นพีวี
เก้าจุดสาม ล้านคนเกิดก่อนปีสองสี่เก้าหนึ่ง
อืม
อายุมากกว่าเจ็ดสิบห้าเนี่ย
สองล้านเก้า
ปาไป สองจุดห้า ล้านเห็นไหม
อ่าห้าสิบสองล้านคนนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เดิมถ้ากึ่งหนึ่งของห้าสิบสองต้องเท่ากับยี่สิบหกล้านคน
อ่ะแต่ถ้ามาปรับใหม่
เออไอเนี้ยผู้มี
กึ่งกึ่งกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ล่ะ
ผู้มาใช้สิทธิ์ปีหกสอง สามสิบเก้าล้านคน
สามสิบเก้าล้านคน
กึ่งหนึ่งก็เท่ากับสิบแปดล้านคน
โอ้หายไปเยอะ
ใช่
ถ้ายึดยี่สิบหกล้านคนยึดจากครึ่งหนึ่งของห้าสิบสองเนี่ยโอกาสประชามติไม่ผ่านสูงมาก แต่เมื่อแก้มาใช้กึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์
<laughs> อ่า
ใช้แค่คนมาลงประชามติสิบแปดล้าน
ใช่
ผ่าน
โอกาสผ่านทำไมถึงแก้เงี้ย
ครับ
เพราะเดิมทีเส้นทางประชามติมันขัดแย้งกันอยู่ระหว่างรัฐบาลเพื่อไทยและก้าวไกลครับ
เออ
นี่ ตอนนี้
เริ่มจากยี่สิบสามเมษา
ร่างพรบทั้งหมดถูกบรรจุไว้แล้วพี่วี
ครับ
ไว้ในระเบียบวาระ
เออ
สองฉบับคือของพรรคเพื่อไทยกับของก้าวไกล
ของเพื่อไทย ครับ
และมีการพูดคุยกันตั้งแนวคำถามตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบแปดพฤษภา
อืม ตั้งไว้แล้ว
แขวนไว้ที่ทำเนียบให้คนแสดงความคิดเห็น
ครับ
ตอนนี้จะนำไปสู่การพิจารณาสมัยการเปิดประชุมสภาวิสามัญเดือนมิถุนายนนี่แหละวันที่สิบแปดเขาล็อกล็อกกันไว้ประมาณนั้นนะ
อ่า แปดมิถุนาใช่ไหม
ใช่
อ่าสภาเนี่ยจะเปิดวันที่สองใช่ไหมสองกรกฎา
อืม ครับ
คมกรกฎา
ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ key point สาม สี่ประเด็น
มีอะไรบ้างหนึ่งรัฐบาลและก็เพื่อไทยเลือกแก้พรบประชามติก่อนทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญครั้งแรก
ประเด็นแรก ถูก
แก้ก่อนซึ่งจะเข้าครม.พรุ่งนี้
แก้ก่อนประชามติก่อนเพื่อไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เสียงของผู้ลงคะแนนน้อยกว่าเดิม
คือถ้าไม่แก้พรบประชามติเนี่ยโอ้ยากเหมือนกันนะ
อ่า
ถ้ากับว่าต้องยืดเวลาการจัดออกเสียงประชามติออกไปแน่นอนครับเพราะมันเริ่มที่จะแก้พรบประชามติทุกอย่างไทม์ไลน์ต่างๆก็ยืดไปไอ้นี่
นี่ครับ
key point สำคัญ
Key point ยืดเวลา
ประชามติยืดไปและตามด้วยอะไรยืดไปนะฮะ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ยื้อออกไป
ยืดออกไป
เห็นไหม
นัยยะที่ซ่อนอยู่คือรัฐบาลตั้งใจทำร่างประกบกับสองฉบับที่อยู่ในวาระพิจารณาของสภา
นี่ สภารับไปแล้วของพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลตอนนี้รัฐบาลต้องเสนอร่างประกบ
เป็น
ก็เป็นสามร่าง
สามร่างนะ
อ่า
เออ
ต่อมามีการมอบให้กฤษฎีกาเป็นคนพิจารณา จัดดูรายละเอียดกฎหมายก้าวไกลกลัวจะไปติดกับดักที่กฤษฎีกานี่แหละ
คือหัวใจหัวใจของคือตรงนี้ฮะข้อนี้รัฐบาลรัฐบาลนะ
เออ
ซึ่งมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยไม่สนับสนุนฉบับของเพื่อไทย
เอ
แต่สนับสนุนแนวทางของรัฐบาลขึ้นมาใหม่เป็นฉบับที่สาม
ดูมติคอรมอเมื่อคราวรอบที่แล้ววันที่ยี่สิบสามเมษาประมาณนั้นอ่ะปรากฏว่าคอรมอมีมติให้กกตให้กฤษฎีกาไปหารือกัน และก็ให้ยึดข้อมูลของกกตนำมาประกบ
โอ้
โอ้โหข้อมูลของกฤษฎีกาประกบครับ
พรุ่งนี้ต้องดูท่าทีของมติครม.ว่ายังไงอ่ะฝ่ายค้าน
ชัยธวัฒน์
อย่างคุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลมองว่ายังไง
ชัยธวัฒน์อ่ะออกมาส่งสัญญาณ
ครับ
บอกว่าเห็นสัญญาณบางอย่างที่จะยื้อแล้วนะ
<laughs>
ยื้ออะไรยื้อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
จึงขอให้รัฐบาลเร่งส่งร่างประกบภายในเดือนพฤษภาคม
อืม
เพื่อให้ทันการประชุมรอบหน้า
โอ้รัฐบาลอย่างที่พี่โอบอกว่ารัฐบาลเขาต้องส่งให้กฤษฎีกาอีกใช่ไหมโอ้อะ
อ่ะ อันนี้เรื่องหนึ่ง
สัญญาณจากรัฐบาลจะนำร่างแก้ไขของก้าวไกลเพื่อไทยมายำรวมเสนอต่อสภา
มาต่อมาก้าวไกลกังวลว่ากฤษฎีกาจะเขียนร่างสอดไส้ไง
นี่ไง อ๋อเหรอ
นี่เหตุที่เขากลัวอยู่ตรงนี้ตอนนี้
อ๋อ
ประชามติผ่านครม.หรือไม่วันพรุ่งนี้ดูในรายละเอียดครับนี่ในมาตราสิบสามเดิมทีเขาล็อกไว้สองชั้นพี่วีเห็นไหม
ก็มาตราสิบสาม สองชั้นนั่นเลย อืม
เดิมทีการจัดทำประชามติต้องคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงในการทำประชามตินั้น
อืม ครับ
เห็นไหมตอนนี้ล็อกไว้ใหม่สองรอบแต่จะมีการปรับปรุงแก้ไขเงื่อนไขพรบประชามติในมาตราสิบสามเป็นหลักครับ
ครับ
ประเด็นต่อมาไอ้คำถามที่ทำประชามติคืออะไร
คืออ๋ออ่าอันนั้นอีกชั้นหนึ่งนะ
อ่า อ่า
คือหลังจากแก้แล้วคำถามอีก
ใช่ระหว่างของเพื่อไทยกับก้าวไกลต่างกันและเป็นแท็กติกครับเอามันมาดูพี่
คำถามของรัฐบาล
รัฐบาลท่านเห็นชอบหรือไม่
เออ
ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยไม่แก้ไข หมวดหนึ่ง
บททั่วไป
และหมวดสอง
พระมหากษัตริย์อันนี้ชัดเจนมากตรงตรงชัดเจนมาก
นี่ ตรง
ส่วนของก้าวไกลท่านเห็นชอบหรือไม่
เออ
ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เออ
โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย
เออ
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ โอ้ยผมว่าเนี่ย แค่นี้ก็เถียงกันเถียงกันสว่างแน่นอน
แท็กติกก้าวไกลจึงเสนอบอกว่าเอ้ยถ้าถ้าถ้าตั้งคำถามพ่วงไปแบบนั้นตั้งคำถามแล้วมีติ่งอ่ะ
เออ
สองคำถามมันจะทำให้คนลงคะแนนเนี่ยกังวลเพราะไม่รู้จะลงยังไงแต่ถ้าลงแบบนี้ <laughs> ง่าย
อันนี้ง่ายใช่ไหมตรงอันนี้ก็เขียนกว้าง
เออคุณรู้เทคนิคหรือยังรอบนี้การทำประชามติที่กำลังทำคลอดกันวันอังคารในในคราวการประชุมครม.รอบนี้ว่ากันว่าเป็นเทคนิคในเชิงการบริหารจัดการของรัฐบาลครับ